คำเตือน เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องของเราก็จะมานำเสนอเลขเด็ดอาจารย์ดังเพื่อประกอบการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้นำแนวทางของแอดนานานะครับ มาฝากนะครับ ล่างชุดเต็ม แอดนานานะครับประจำวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งประกอบไปด้วยเลขสองตัวนะครับ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สองศูนย์ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ เลขดับล่างก็คือศูนย์ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจากแอดนานา ซึ่งท่านผู้ชมก็ ถ้าชอบก็จัดนะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนครับสวัสดีครับ